บิสมิลลาห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เดี๋ยววันนี้กำลังจะขึ้นไป ดอยช้าง ไปเที่ยวครั้งแรกเลยตั้งแต่รับอิสลามมา เดี๋ยวดูอีกทีไม่รู้เสียงจะได้ยินป่ะเนี่ยตอนนี้นั่งอยู่หลังรถกระบะ นี่ กางร่มอยู่ด้วย เดี๋ยวว่ากันอีกทีไปแล้ว อ๋อ ทะเลสาบใหญ่เบ้อเร่อเลย หรือนี่คือแม่น้ำอ๋อ มีทั้งแดดออกฝนตกวันนี้สุดยอดมากบรรยากาศ อ๋อมีให้น้ำล้นออกมาด้วยอย่างเท่ ขึ้นมาบนเขาแล้ว ไม่รู้ได้ยินเสียงเปล่า เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้ว มีทั้งฝนตกแดดออกเลยวันนี้อินชาอัลลอฮ์ เริ่มเมารถเล็กน้อย เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วหวาดเสียว เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้สูงมากอย่างหวาดเสียวเลย นั่งโอ้ถึงแล้วดอยช้าง ปึ๊บสูงไหม
ของรอมฎอนซูมได้
ถึงแล้วดอยช้าง ป้าอยู่ข้างหลัง ฉันเอาเรื่องเลย เสียงแบบจะไหลตกกระบะ มาถึงอย่างปลอดภัย เสียงแล้วแบบ อย่างนี้เลยจะไหลตกกระบะเอา มาถึงดอยช้างได้ละ เดี๋ยวครั้งหน้าน่าจะมอไซค์ขึ้นมาได้อยู่นะเห็นเขาขับมอไซค์ขึ้นมาหลายคันเลย เดี๋ยวให้ดูป้าย วิวดีเลยข้างบนเย็นด้วย แต่ตอนนี้มันมีอาคารบังเลยไม่เห็นวิว แต่เห็นป้ายก็ยังดี เริ่มลงมาเรื่อยๆแล้ว เมื่อกี้ตรงยอดดอยช้าง ตอนนี้กำลังหาจุดชมวิวอื่น ควยอาคาดอยช้าง ตอนนี้ค่อยๆลงเขาแทนละ ไล่ลงไว้เลยเมื่อกี้ก็แวะร้านร้านหนึ่งวิวดีอยู่ แต่ไม่ได้ถ่ายอะไรมากเขาเปิดเพลงเลยไม่ค่อยได้ถ่าย นี่ก็ค่อยๆไล่ลงเขามาเรื่อยๆฝนจะมาแล้วรู้ว่าจะฝนตกแล้วเปล่าชาเลาะ นี่ตอนนี้นั่งอยู่หลังกระบะเลย เรานั่งไปเรื่อยๆก่อน ตอนแรกว่าจะละหมาดข้างบนแต่ยังไม่ถึงเวลา ก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆไม่รู้จะได้ละหมาดที่ไหนอินชาอัลเลาะห์ นี่พี่ที่ขับรถขึ้นมาให้ อ๋อตรงนี้ วิวสวยมาก ยังสูงเลย เฮ้ยวิวดีมาก สูงปิด ขาสั่นเลย วิวสวยเลย สุภานัลลอฮ์
ต้องอ้อมเขาลูกเนี่ย
สูงมากแต่ก็ไม่เหมือนตาเห็นอยู่ดี
เออในโทรศัพท์มันมีแอปที่ว่าวัดความสูง
ซูมซูม เนี่ยสูงปี๊ด โอ้ลมอย่างดีเลย โอ้ สูงปี๊ด
องเดียว
เดี๋ยวกำลังจะไปต่อแล้ว วิวก่อน วิวดีวิวดี โหลมก็ดีตอนนี้เหมือนฝนจะมาแล้วอินชาอัลลอฮ์ขอให้ไม่โดนฝนนั่งอยู่กระบะเลยเนี่ย <laughs> ไปต่อแล้ว ไม่รู้ได้ยินเปล่าลมเข้า แต่วิวสวยมาก สุภานัลลอฮ์ ดู ไปต่อแล้วไปต่อ วิวดีมาก อากาศก็ดี เย็นสบายลมดี เนี่ยเริ่มลงเขาแล้ว โอ้ อยากมีบ้านอยู่บนนี้สักหลัง วิวดีมาก ตอนนี้ค่อยๆลงเขาลงเรื่อยๆเริ่มมีอาการเมารถ <laughs> เลี้ยวไปเลี้ยวมานั่งอยู่ท้ายกระบะด้วย วิวดีมาก คนมีบ้านอยู่บนนี้นี่สุดยอด ปีดเลย กลางเขาเลย โอ้ยลมดีมากวิวดีมาก ฝนเริ่มมาแล้ว
ร้านกล้วยเนี่ย
<laughs> มาแล้วลมแรงๆ ไม่รู้ได้ยินอะไรลมแรง โอ้ วิวยังดี มองในกล้องเหมือนไม่ค่อยสูงอันนี้คือสูงมากเลยเนี่ย วิวดีมาก แต่น่าจะได้ยินแต่เสียงลม ลมแรง ฝนหยุดแล้ว ลมดี กลับมาถึงบ้านแล้วเมารถง่วงมากเลย เดี๋ยวรอละหมาด มักริบกับอีชาเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยว ละศีลอดด้วยวันนี้ถือศีลอด เดี๋ยวโอ้เมาพูดไม่รู้เรื่องแล้ว โอ้แต่วันนี้เที่ยวดีมากเลยตั้งแต่รับอิสลามมานี่เพิ่งเป็นครั้งแรกที่แบบได้ไปเที่ยวดูธรรมชาติดูเขาวิวสวย แล้วก็แบบมีพี่ๆที่เขาเป็นมุสลิมเขาก็คุยกันเรื่องศาสนา ดีมากเลย ปกติอยู่แต่บ้านเหงา เป็นประสบการณ์ที่ดีเดี๋ยวจะหาเวลาไปออกทริปแบบนี้บ่อยๆเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยอัลฮัมดุลิลละ โอเควันนี้ประมาณนี้ไม่ได้ถ่ายอะไรมากตอนขาลงนี่ก็ เมารถก็เลยนั่งจ่องอยู่หลังกระบะยาวเลย โอเควันนี้ประมาณนี้อัลฮัมดุลิลละอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ กล้องทำไมมันโฟกัสแปลกๆไปแล้ว